นะคะท่านผู้ชมนะคะสัญญาณแห่งความร่ำรวยที่สามารถดูได้จากโหงวเฮ้งนะคะว่าสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นชีวิตคุณกำลังจะโชคดีชีวิตคุณกำลังจะเจอคนรักหรือชีวิตคุณกำลังจะ prosperous นะคะหรือเจอความสำเร็จนะคะอย่างแรกเลยนะคะถ้าคุณจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงทางด้านการเงินและความรักนะคะดาวไทไปหรือหูของคุณจะต้องขาวผ่องเป็นประกายนะคะเพราะว่าหูเป็นตำแหน่งของดาวศุกร์นะคะอันที่สองนะคะผิวพรรณของคุณจะต้องมีออร่าเกิดขึ้นนะคะเคยเห็นไหมคะบางคนเดินมาปุ๊บอุ๊ยคนนี้มีออร่ามากๆเลยนะคะและออร่ามันเป็นยังไงนะคะออร่าของคนที่จะโชคดีนะคะหนึ่งคนผิวขาวต้องขาวผ่องอมชมพูนะคะคนผิวเหลืองนะคะจะต้องมีผิวที่เหลืองดุจทองนะคะหรือมีสีเหลืองทองนั่นเองนะคะเหมือนดุจทาขมิ้นสีเหลืองทองแต่ไม่ใช่เป็นดีซ่านนะนะคะต่อมาคนผิวสองสีหรือผิวคล้ำเนี่ยจะต้องเป็นผิวที่ออก glow skin หรือผิวที่แบบว่าอมน้ำผึ้งสวยๆนะคะสวยเหมือนน้ำน้ำผึ้งเดือนห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะต่อมาจุดอันนี้สำคัญมากก็คือตำแหน่งของดวงตานะคะดวงตาโดยเฉพาะตาดำเนี่ยตาดำดำชัดนะคะแล้วก็ตาดำมีความเชงเป็นประกายลักษณะแบบนี้คุณจะโชคดีอย่างยาวนานเลยนะคะและจุดอีกอันหนึ่งที่คุณสามารถมองได้ว่าเฮ้ยคุณกำลังจะโชคดีนะมีงานเลิศๆเข้ามานะแล้วก็เอ่อมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นก็คือตำแหน่งของท้องฟ้าและวังชีวิตตำแหน่งนี้สำคัญตำแหน่งแรกที่ใช้ดูคนว่าจะมีเคราะห์มีโชคหรือจะเกิดอะไรขึ้นคือตำแหน่งวังชีวิตก็คือตรงระหว่างคิ้วสองนิ้วมือเราเนี่ยแหละค่ะนะคะถ้าเกิดมีอมชมพูมีความผ่องและใสเด่นขึ้นมาเดินมาปุ๊บเนี่ยเนินสุริยันจันทราเด่นนะคะแล้วก็เนินตำแหน่งที่เรียกว่าวังชีวิตเด่นเนี่ยอันนี้แสดงว่าช่วงนี้นะชีวิตคุณกำลังจะเจอเรื่องดีๆเจองานดีๆและจุดสำคัญที่สุดเลยก็คือนะคะมุมปากของคุณจะต้องไม่ตกสัญลักษณ์ของมุมปากตกเนี่ยนะคะมุมปากเนี่ยคือขุนนางการทูตเนาะคือการเจรจาดังนั้นนะคะเวลาที่มุมปากตกยังบ่งบอกถึงว่าคุณดวงตกนะมักจะเสียเปรียบทางการเงินหรือมีคดีความดังนั้นตรงหว่างคิ้วจะต้องเรียบตึงมุมปากเชิดขึ้นนะคะจะโชคดีแล้วคุณเนี่ยนะคะจะมีงานดีๆเข้ามานะคะและที่สำคัญสัญลักษณ์ของคนที่จะร่ำรวยนะคะตาเชงเป็นประกายปลายตาเชิดมุมปากเชิดปากเต็มอิ่มตาใสดุจทารกแต่มีสติปัญญาที่ดีและเสียงหัวเราะอะค่ะจะต้องเป็นเสียงที่เขาเรียกว่าเสียงก้องกังวานเรียกว่าผีเสียอุตันช่างหรือบอกว่าเสียงออกจมูกเล็กๆเนี่ยแหละค่ะถ้าคุณมีสัญญาณแบบนี้ ห้าหก อย่างเนี่ยคุณกำลังจะร่ำรวยแล้วก็จะพบสิ่งดีๆ